สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัตถุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวบ่ว่าที่อยู่ไสก็ขอกลับคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้ก็มาในบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องก็บ่เช้าปานใดแหละแปดโมงแล้วแหละเฮาก็บ่ทันได้กินข้าวเฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูเช้าเนาะมื้อนี้น้องแพรวอันเพิ่นพักโรงเรียนพี่น้องมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็อยู่เรือนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกินข้าวกับมาม่าอยู่บ่มีหยังกินเนาะพี่น้องสาวแพนก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงผักขี้เหล็กเนาะใส่หนังควายแล้วก็ใส่หัวผักบัวเสียอย่างเดียวบ่มีอันไข่มดแดงเนาะ เฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะแล้วก็ยังอีกเมนูหนึ่งเฮาก็สิมาผัดเห็ดเข็มทอง นี่เห็ดเข็มเฮาก็ล้างไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ อันกะเกียมครบเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปกะเกียมเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแล้วก็สิมาลองเฮ็ดครั้งแรกอันผัดเห็ดเข็มนี่เนาะ ก็สิมากินกับข้าวหุงโลข้าวเจ้าอะไรตอนนี้เฮาก็กำลังหุงมาอยู่ น้องแพรเพิ่นก็กำลังกินมาม่าอยู่เนาะก็เพิ่นก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเพิ่นบ่มีคลิปลงแต่ละมื้อก็ไปโรงเรียนมื้อนี้เพิ่นก็มาเข้ากล้องนำสาวแพนเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวเฮาก็สิไปกะเกียมก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหน้าสดเนาะตื่นมาก็แบบมาเฮ็ดเมนูเช้าเลยบ่ทันได้อาบน้ำเนาะพี่น้องก็เอาล่ะเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็อันสิแกงผักขี้เหล็กแหละเนาะพี่น้อง เฮาก็ตำแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ใส่อันเกลือแป้งนัวปลาแดกหมักพริกข้าวเบื่อลงไปในนี้แล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หม้อกำลังร้อนเนาะ ขี้เหล็กเฮาก็ แต่หลายมื้อแล้วแหละเฮามาใส่ตู้ไว้ ต้มแล้วก็ใส่ตู้ไว้เนาะ อันนี้สิเป็นหัวผักบัวเด้อพี่น้อง หัวหอมแดง ใส่ลงไปแล้วเนาะจั่งแซ่บ หม้อกำลังร้อนก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นหนังเค็ม หนังควายเฮาจี่แล้วเราก็ทุบใส่ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้ลงไปให้มันหอมเนาะ เกิดตาแซ่บแฮงเลยพี่น้องมื้อนี้ เสียทีแต่บ่มีไข่มดแดง ตอนนี้หม้อก็โพดแฮงเลยเนาะพี่น้อง ก็คือสิสุกแล้วแหละเราก็สุดท้ายเราก็สิมาใส่ผักบัวลงไป ใส่ใบผักบัว อื้อหอมหอม มันก็แซ่บ หม้อโพดแฮงแฮง พอดีเฮ็ดเอเล่อยู่เนาะ พอดีเอาคำข้าวเหนียวมาตุ้ยเลย แกงขี้เหล็กเด้อพี่น้อง ใครอยากค่ะ บุกหน้าจอมากินเลย เราต้องคนดุๆ ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อ สุดท้ายนี่เราก็สิมาใส่ผักขะแยงแห้งลงไปเนาะพี่น้อง ใส่ให้มันหอมเนาะ สูตรบ้านห้วยยางนี่ต้องใส่ผักขะแยงได้ บางคนก็บ่เคยกินดอกเนาะ ใส่ผักขะแยง เราใส่ก็เพื่อให้มันหอมให้มันแซ่บหั้นแหละ บ่เคยก็ลองเบิ่งเด้อใส่ผักขะแยงพี่น้อง คันใส่ผักขะแยงดิบมันก็สิบ่แซ่บเนาะ ต้องใส่ตัวมันแห้ง หย่องๆลงไปแล้วก็ถิ่มลงไปเลย เราก็สิได้ปรุงแล้วแหละพี่น้องบัดนี้ มันสุกแล้วเนาะ ปรุงแล้วเราก็สิไปหาอันเฮ็ดเมนูเห็ดเราพู้นแหละบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาแกงผักขี้เหล็กค่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดเอเล่อยู่เนาะ เอาคำข้าวเหนียวตุ้ยบัดนี้ โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้อง ใส่หนังเค็มนำเนาะ ตอนนี้เราก็ค้างน้ำมันเนาะพี่น้อง บัดน้ำมันร้อนเราก็สิใส่อันกระเทียมลงไปเนาะ ในครกนี่ก็สิเป็นกระเทียมเราตำไว้ เราก็สิเจียวกระเทียมก่อน ก็บ่เคยเฮ็ดดอก ก็สิมาเฮ็ดครั้งแรก เบิ่งในอัน YouTube มาเนาะ เขาสอนมาก็ประมาณนี้แหละ ก็คือสิบ่ได้ยากปานใดเนาะ เห็ดเราก็มีแต่เห็ดเข็มเนาะ ทำอิฐเราว่าสิใส่เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดกระแตนนำ เห็ดดอกดำๆนะ แต่ว่ามันบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ สิมาใส่แต่อันเห็ดเข็มนี่แหละ บางคนก็ใส่หมูใส่หยังใส่ผักนำก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ นี่หม้อน้ำมันเราก็ร้อนแล้วเนาะพี่น้อง เราสิใส่กระเทียมลงไปเลย หม้อกระทะห้างคือเก่า ผัดมื้อนี้ก็ได้ โอ้โอ้ไฟแรงเนาะ เราก็สิเจียวจนมันเหลืองๆหน่อยหนึ่งแล้วเราก็สิเอาขึ้น เราสิท่าใส่บัดตอนตำหลัง อื้อหือ น้ำมันกระเด็น ส่ำนี้เราก็สิพอก่อนเนาะพี่น้อง เอากระเทียมขึ้นก่อน เราเอากระเทียมออกแล้วเราก็สิมาอันผัดเห็ดกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเครื่องผสม เราก็ผสมซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็แป้งนัวใส่หน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็น้ำมันหอย บ่มีแต่ซอสปรุงรสเนาะ ขาดแต่ตัวนี้แหละ คนให้มันเข้ากันเนาะ เห็ดเราก็เริ่มอ่อนแหละ รอให้มันสุกอีกแป๊บหนึ่งเราก็ชิมลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บหรือบ่เนาะ บ่เคยเฮ็ด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเห็ดนี่สิสุกแล้วเนาะ เราก็ใส่ใบผักบั่วลงไปหน่อยหนึ่ง นี่ก็กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หั้นเนาะพี่น้อง ใส่ลงไปให้มันหอม ครั้งแรกที่เคยเฮ็ดเป็นแนวใดพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ หน้าตาเป็นตากินอยู่บ่ บ่เคยเฮ็ดเนาะ โอเคเนาะ เราก็สิได้ปรุงแล้วแหละพี่น้อง เมนูเราก็มีสองเมนูเนาะพี่น้อง มีสามเมนูพู้นแหละ อันนี้สิเป็นหมกปลาเนาะพี่น้อง หมกปลาขะแยง แม่น้องแพรวเพิ่นหมกเมื่อคืนนี่ยังกินบ่เบิดหมกหนึ่ง แล้วก็สิมีแกงผักขี้เหล็กใส่หนังใส่หัวผักบั่วใส่ใบมันพร้อม แล้วก็ผัดเห็ดเข็มเนาะ ผัดเห็ดเข็มเราก็น้ำที่ละลายแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราผสมน้ำเนาะ ก็มีสามเมนูนี่แหละพี่น้องก็มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแฮงแฮงเลยพี่น้อง เราก็สิลงมือเลย ข้าวเหนียวนี่ก็ไว้เฉพาะกินกับอันแกงผักขี้เหล็กเนาะ ตุ้ยแกงผักขี้เหล็กจั่งหน่อยแซ่บ อันนี้สิเป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง ข้าวเจ้าที่เราหุงไว้ในหม้อนี่เนาะ ก็ไว้กินกับอันผัดเห็ดนี่แหละ น้องแพรวเพิ่นกินแล้วเรียบร้อย เพิ่นกินกับมาม่ากินนี่ เราก็สิมากินคนเดียว แต่ก็บ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่าอันฟ้าวกินฟ้าวไปอาบน้ำอาบในเนาะ เราก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง บัดนี้ก็มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพ่อแม่พี่น้อง ไปพอไปพร้อมกับอันหน้าตาผัดเห็ดเข็มนี่แหละเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ